โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง PHETWEATHER อีกเช่นเคยนะ คลิปนี้มารีวิวฟูลอินเตอร์มิลานครับ มูลค่า พันแปดร้อย ล้าน สองเท้าเล่นง่าย อ่ะ เดี๋ยวไปดู team color ก่อนเลย team color มิลานบวกจบสกอร์บวกยิงไกลนะครับ แต่ในเกมมันจะชื่อว่าลัมโบลัมบอเดียอะไรสักอย่างนะ ติดลิขสิทธิ์ อ่ะ ตำแหน่งแรกใช้เป็นลาตาโรมาติเนสปี ยี่สิบห้า T ที โอ ที วาย นะครับ สองเท้าตัวนี้ ผมว่าออกร้อยสี่ห้า ความเร็ว ร้อยสี่เอ็ด สปีดต้น ร้อยสี่สี่ จบสกอร์ ร้อยห้าสาม นะ พลังการยิง ร้อยสี่แปด ยิงไกล ร้อยสี่เจ็ด พวกเลี้ยงบอลก็ประมาณนี้นะ ยิงโค้ง ร้อยสี่สิบ ครับ ราคาลาตาโรมาติเนสอยู่ที่ ร้อยสี่สิบสี่ ล้าน ก็นั่นอยู่ อ่ะ แอล เอ เอ็ม เป็นหลุยฟิโก้โอ้หลุยฟิโก้ บี ดี โอ ปีนี้ก็สองเท้านะ ใช้ได้ครับ พลังแฝงครบครัน ความเร็ว ร้อยสี่เจ็ด สปีดต้น ร้อยสี่เจ็ด นะ พลังการยิง ร้อยสี่ห้า ยิงไกล ร้อยสี่แปด ครับ พวกเลี้ยงบอลทองอลาม ยิงโค้งให้มาถึง ร้อยห้าสิบ ฟิโก้ บี ดี โอ ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ล้าน ลั่นอยู่แรงอยู่ อ่ะ ซี เอ เอ็ม ใช้เป็นเดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ ปี จี อาร์ ยู นะ สองเท้าอีกแล้ว อินเตอร์สองเท้าเยอะมากเลยนะเนี่ย พลังแฝงก็ค่อนข้างครบ มี Tactical Dribble ด้วยนะ ของดี โดดเด่นพลังการยิงยิงไกลนะ ตัวนี้เอาไว้พักยิงพักส่งยิงปงยิงปั่นก็น่าจะโกงอยู่ ขึ้นชื่ออยู่เบิร์กแคมป์ในเกมนี้ ยิงโค้งร้อยสี่สี่อาราคาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ล้าน ไม่ค่อยแรงมากไปจับจองกันได้ อาร์ เอ เอ็ม ใช้เป็นบักโจ้นะ บักจิโอ มีมี finishing shot มีเลี้ยงบอลหนึ่งหนึ่งได้ดีนะ สองเท้าเช่นเคยครับ overall ร้อยสี่สิบสี่ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่ เป็นสายพิ้วสายคล่องตัวนะ ยิงไกลยิงปั่นได้ครับสำหรับบักโจ้ ราคาบักโจ้อยู่ที่ แปดสิบเก้า ล้าน แอล ดี เอ็ม โรท่ามัทอุสครับ วีดีโอบวกแปดนะ ผมออกร้อยสี่ห้าตัวนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ซี ดี เอ็ม โหดมาก ดูพลังดิ ยิงพลังการยิงยิงไกลร้อยห้าสิบแต่ยิงโค้งน้อยกว่าหน้าอัพอยู่นะ ยิงโค้ง มีปอด พลังแฝงก็ค่อนข้างครบขาด finishing shot แต่เราใส่เข้าไป ราคา ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน แรงๆเลยนะตัวนี้ อ่ะ อาร์ ดี เอ็ม เป็นไมครอนนะครับ ปี ยี่สิบห้า เอช อาร์ ตัวนี้ ซี ดี เอ็ม โหดมาก โหดมากๆเลยต้องใช้คำนี้ ความเร็ว ร้อยสี่สิบแปด เปลี่ยนต้น ร้อยสี่สิบหก ครับ พลังการยิงยิงไกลก็ทะลุ ร้อยห้าสิบ ยิงโค้ง ร้อยสี่สิบห้า และเกมรับโคตรดีนะ ทองหมด อ่ะ ราคาไมคอนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสาม ล้าน แรงๆ ลั่นๆ ตัวนี้ แบ็กซ้ายใช้เป็นคาร์ลอสอากูโต้นะ ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู ครับ บวกสิบ ตัวนี้โหดมาก ในในแบบใน เอฟ พี ที่ ยี่สิบสาม เป็น เอฟ พี ยี่สิบสาม ที่คุ้มค่าครับ โหดมาก ยืนแบ็กซ้ายตัวใหญ่ด้วย อ่ะ พลังประมาณนี้ ก็ทองทะลุทองหลายช่องอยู่นะ อ่ะ ราคาบวกสิบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ คาร์ลอสอากูโต้ ซี บี ลูซิโอ ซี ยู ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สปีดต้น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตัวนี้น้องเขายังน่าจะยังไม่รับ ที ซี อ๋อไปอัพกองหลังซะหมด แต่พลังเกมรับนี่โดดเด่นนะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด หมดเลยอะ สี่สิบแปด ก็แข็งแกร่งด้วย อ่า ราคาลูซิโอ เก้าสิบ ล้าน ไปกันแบบไวๆ คู่กันใช้เป็นเนมยาวีดิตนะ ยี่สิบห้า ไอ เอ็ม ครับ ของโคตรดีตัวนี้ ของดีจัด ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เลยขนาดยังไม่ได้อัพด้วย สปีดต้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตัวนี้แน่นมากเลย ให้เป็นโนหนึ่งเลย ของ ของอินเตอร์ เก่งมากครับวีดิต ยี่สิบห้า ไอ เอ็ม อาราคาวีดิตอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ล้าน โอ้โห มันจะไม่เก่งได้ไง ดูราคามันสิ เคยเห็นตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ตอนนี้ขึ้นไป สี่ร้อยยี่สิบ จะรั่ว อ่ะ อาร์ บี เป็น เบลลาโนโนวานะ ตัวนี้ชื่ออ่านยากนิดนึง เบลลาโนวา ตัวนี้เก่งจัดๆเหมือนกันอีกตัวหนึ่งครับ เอายืน ซี บี ได้ ยืนปีกได้ เพราะตัวใหญ่รูปร่างสูงมาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะ ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก สปีดต้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อุ้ย เปิดบอลดีด้วย เปิดบอล หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เลยนะ เพิ่งเห็นนะ ส่งสั้นก็ใช้ได้ครับ ถือว่าจี๊ดจ๊าด โหม่งดีด้วย เกมลุกดีด้วยดิ เข้าปะทะโคตรเยอะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะ ราคาอยู่ที่ ร้อยล้าน กลมๆ หนึ่งร้อยห้า ล้าน อ่ะ ประตู อัพมาเป็น ตอนนี้แพทนี้ เอฟ พี สองเก้าห้า นะ เราเปลี่ยนประตูมาเป็น ฮันดาโนวิช ปีฮอตบวกสิบครับ พลังก็ประมาณนี้นะ เอฟ พี เพิ่มขึ้นมานิดนึง ราคาอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้าน แต่ตอนแรกเราใช้เป็นยานโซเมอร์บวกสิบนะ ก็เหนียวอยู่ ลองดูได้นะ แต่แต่ตอนนี้ เอฟ พี มันเพิ่มแล้วไง ใครขยับตรงไหนได้ก็สามารถขยับได้เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเล่นจริงนะครับ เป็นไงปะ อินเตอร์ทีมนี้ ครับ อัดคลิปแล้วไม่ลื่นเสมอ แต่ก็ต้องอัด เพื่อผู้ชมทางบ้าน หลุยส์ฟิโก้ โอ้โห โดนแทก ไอ้เหี้ยหน่วงจัด ลาตาโร่ ผิว ลาตาโร่ โชว์สเต็ป โอ้โห หม่งว่าวครับ โจ ไป ทันเปล่า โอ้ไม่ผิว โก้ เล่นกับเราตาโร่ครับ แต่อินเตอร์มันจะแอบตัวเล็กนิดนึงนะเนี่ยตัวจิ๋ว ของอะไรของมึงวะฟิโก้ เปเรล่าโหแต่แผงหลังผมชอบมากอินเตอร์ทีมนี้ แน่นเอียด แผงหลังคือใช้ได้ครับโหด แต่แนวรุกตัวจิ๋ว เหล่าทหารจิ๋ว ดูดิมันจิ๋วจริงนะจิ๋วทุกตัวเลย เข้าไม่ได้ครับ อันนี้เจอเป็นอยู่ดิ ไป หรือฟิโก้หรือฟิกุ้ย มัดเทอุสเรียบร้อย อ๋อซื้อประตูมาใหม่อ่ะน้องเปียกได้ดิไม่ทันแล้วน้องชายเล่นไปก่อน ไม่ได้มองเลย เดี๋ยวตอน ตอนพูดรีวิวเราค่อยใส่โกเข้ามาก็ได้นะให้พี่มันล้นจะได้ดูเป็นแพทใหม่หน่อยวะ ไปกันต่อครับเบิร์กแคมป์ ไอคอนบักโจ เบิร์กแคมป์ สวยจัดครับ ลูกเสือสามัญชุด อย่าบอกนะว่าคงจะออก น้องชายพี่ให้พี่เต็มเกมได้ไหม ไป โจ ตอนนี้เราเจอน้องฮงโกโลโกโส ว่ามีภาพอ่ะ ถ้าจะเอาทักมาได้พี่ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ดูนะวรวุฒิขอบคุณมากนะครับน้องชาย โอเค น้องฮงไม่ออก ไปกันต่อครับ อันนี้เคนหมวย วีดิตตบเป็นลูกครับ ปีนี้ท็อปจุด ที่ห้า เอ็ม ยานซอมเมอร์ อ๋อ น้องเขาใช้ประตูปีไลท์เอง โอเค ต้องเปลี่ยนประตูละ อื้อหือผมจะหลอกไปทางนี้ซะหน่อย มันไม่ลงนะ โอ้โหลูซิโอชนพังปีอะไรวะนะ อื้อหือหลุยฟิโก้หลุยฟิกุ้ยครับ แป๊บนึงนะครับ ช่องแชทเดี๋ยวขอตอบทีเดียวนะ เดี๋ยวพี่ขอเล่นเก็บรีวิวอ่ะอันนี้อัดคลิปจะเอาไปลงช่อง ลงรีวิวทีม เดี๋ยวตอบให้นะ อาจจะยังไม่ค่อยได้อ่านแชทเท่าไหร่ เห็นคนน้อยๆไงเลย หาอะไรทำไปด้วยอัดคลิป ไม่ต้องไลฟ์ฟรีนะครับ โอ้โห ให้ผิดตัวครับเรียบร้อยล้ำหน้า เฮียวีดิตลูซิโอคือเก่งจัดๆเลยอะหลังอินเตอร์อะของแท้เลยอะ แล้วแบ็คเป็นเบเรล่าอีกตัวโคตรใหญ่ โอ้โหเราตาโร่ อ๋อยิงเพิ่มหน่อย โอ้โหเบอร์แคมป์ วีดิตไหวชิว ไหวชิววีดิตไล่ทืบ ไปบักโจ้ เราตาโร่โอ้โหยิงออกไปด้วยความบ้าคลั่งยิงเข้าเสาอะดิไม่ใช่ออก ลำปะโอเคลำหน้านะ ชาคิรี่บวกสิบสองเลยวะ ดูดิยานซอเมอร์ออนโก โคตรหนึบ ไป เดนิสเบิร์กแคมป์ครับ แล้วบอกเข้ามาแล้วแต่ไม่เปิดหรอก ผมจะยิงคุณด้วยวิธีนี้ เขาก็โซเมอร์เหมือนกันเนาะ เจออินเตอร์เหมือนกันเนาะ ไม่ใช่บาเยิร์นอ๋อบาเยิร์นก็โซเมอร์ได้นี่วะ <coughs> โอ้ยิงอะไรของมึงอะไมคอน เป็นหลุด ได้แค่สามลูกอะเฮ้ย โอ้โหลาตาโร่ตัวเล็กอะ ปัญหาอย่างเดียวเลยครับทีมนี้ตัวเล็กเฉยๆ ทีมทหารจิ๋วครับ หอยเม็ดได้ไหม โอเคฮิเบเลล่าเก่งจริงนะ เล่น ซี บี ได้ด้วย ตัวใหญ่แม่งดีตรงเนี้ย จังหวะบังจังหวะอะไรได้เปรียบ ไปไมคอน ไมคอนโอ้ย ยังได้อยู่ครับ ต้องได้เม็ดนี้โอ้โหไมคอนมึงเอาไม่เอาอะไรเลยนะน้อง โอ้โหซอมเมอร์รู้หมด เหนียวจังหวะยานซอโม่ มาเล่นรอบนี้เหนียวเฉย ยานซอมเมอร์ ดูดีดีจัดซอมเมอร์มงมาดินี่ไง ซอมเมอร์จัดให้ เอ็ม วี พี ไปเลยครับซอมเมอร์ อ่าหลังจากที่เราได้ไปเล่นมานะครับ ปรากฏว่าก็เข้ามืออยู่แต่แนวลุกแนวลุกนี่มันจะตัวเล็กไปหน่อยอะ รู้สึกว่าตัวเล็กไปนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหานะถ้าเล่นบอลกับพื้นเบิร์กแคมป์สามารถสอดขึ้นไปหม่งได้ มันเล็กเพราะไอ้ที่เราตาโล่เนี่ยแหละร้อยเจ็ดสิบสี่ถือว่าเล็กอยู่เอที แล้วก็กองกลางใช้ได้ครับ คู่นี้แน่นอยู่ ส่วนทีมนี้ที่เป็นจุดแข็งนะผมว่ากองหลังเลยสำหรับทีมนี้ แน่นทุกตัวครับไล่ตั้งแต่แบ็ค หลังแล้วก็แบ็คขวาเนี่ยคือแน่นมาก วิดิตคือตกเป็นลูกอะ่ะวิดิตโหดมากครับ เอาให้ดีหน่อยอาจจะเสริมพวกเคสโป เอ็ม ที แอล มาก็ได้นะทีมนี้ โดยรวมถือว่าเล่นมันอยู่ยิงไกลโกงยิงปั่นโกง ทีมทีมแห่งการยิงไกลอ่ะเฮียแม่งสองเท้าหมดเลยยิงไกลได้หมดไมคอนนี่ก็ยิงไกลแบบเถื่อนๆเลยนะ ลองดูครับ ใครจะทำทัน ลองดูครับใครจะทำตามทีมนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายอยู่แนวรุกสองเท้าหมดเลยนะ ลองไปทำตามกันได้โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เช่นเคยครับใครอยากให้ผมทำฟูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปละสวัสดีครับ